ธรรม,มาวุโทวะหลวงปู่สาครธรรม,มาวุธววัดเวลุวันตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแสดงธรรมเมื่อวันที่29พฤษภาคม2568ทำความเทียนแบบไหนโดยที่ไม่ทำความเทียน กิริยาภายนอกไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นการทำความเพียรแต่กิริยาภายในทางใจไม่ได้ลดละในการทำความเพียรไม่ว่าเดินไม่ว่ายืนไม่ว่านั่งไม่ว่านอนอยู่ในอิริยบทใดก็ตามจิตใจสติกับปัญญาจะตั้งไว้ตลอดเวลาฉะนั้นการควบคุมตัวเราอยู่อย่างนั้น สิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆก็ไม่มีโอกาสจะเล็ดลอดเข้ามาพอเราว่างเมื่อไหร่จิตมันก็สงบได้เมื่อนั้นกายละหูตาจิตะละหูตากายมันเบาจิตมันเบาบางทีในความเบาอันนั้นบางทีมันมีอาการที่ว่ามันหมุน ร่างกายก็หมุนจริงๆอ่ะมันหมุนอยู่ตลอดเวลาร่างกายของเรามันจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาข้งภายในมันไม่ได้หยุดนิ่งเรียกว่าจุติเรียกว่าอุบัติในร่างกายจะมีทั้งจุติมีทั้งอุบัติอารมณ์ต่างๆที่มันอุบัติขึ้นมาแล้วมันก็จุติลงไปเป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด แต่ปัญญาเราไม่เข้าไปสอดแทรกที่รับรู้เรื่องของความจริงเราต้องใช้ปัญญาคอยสังเกตคอยหาจังหวะที่จะมารู้ความจริงในการเกิดการดับการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเราต้องมาทำความเข้าใจกับมันว่าของทั้งหมดมันเป็นของที่ไม่เที่ยง พอเรารู้ว่ามันเป็นของที่ไม่เที่ยงมันจะว่างไปทั้งหมดเลยมันโล่งไปหมดมองไปที่ไหนก็นตามมันว่างไปหมดไม่มีป่าไม่มีเขาไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรมันเห็นแต่ที่โล่งอยู่เฉยมันก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้ทุกอย่างในระหว่างที่เราทำสม,มถะกรรมฐานเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แต่พอมันเป็นเรื่องปัญญาแล้วบัดนี้ไม่มีอะไรเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นเรื่องของปัญญาที่เห็นความเกิดความดับเท่านั้นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาเท่านั้นไม่มีอะไรที่ว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ในโลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา อบายภูมิสี่ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาคนตกในอบายภูมิก็มีอายุคนเกิดในเทวโลกพมโลกก็มีอายุแต่อายุอันหนึ่งอยู่ในเสวยความสุขอายุอันหนึ่งอยู่ในภาวะที่เสวยความทุกข์เป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมดทั้งเทวโลกพมโลกหรืออบายภูมิสี่ก็เป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด แต่พอเรามาเดินปัญญาแล้วเราเห็นตามความเป็นจริง่อเมื่อเรามาเห็นตามความเป็นจริงแล้ววันเรามาอัศจรรย์ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าผู้เจ้ามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับสัตว์โลกเพื่อจะลือสัตว์โลกนำพาสัตว์โลกให้ข้ามวัตตะนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่มาเดินตามทาคำสัำ่งสอนของผู้เจ้าเราก็เห็นว่ามันเป็นทางที่ข้ามวัตะะได้จริงๆหรือเมื่อมันเห็นว่าเป็นทางที่จะข้ามวัตะะได้จริงๆเราก็มาเดินมาชักชวนกันเดินมาชักชวนกันทำมาชักชวนกันทําบุญชุนทานต่างๆอันนี้เพื่อว่าจะข้ามวัตะะในเป้าหมายแต่และคน มีความถนัดที่แตกต่างกันมีความพร้อมที่ต่างกันบางคนก็ทําจากทําบุญเล็กๆน้อยๆก่อนต่อมาก็ทําบุญใหญ่ขึ้นต่อมาก็ทําบุญใหญ่ขึ้นคือเสียสละจากความเป็นฆราวาสมาอยู่เป็นนักบวชนักปศเป็นผู้ปฏิบัติเสียจะสละจากความเป็นฆราวาสมาอยู่ปฏิบัติ เพื่อจะนำพาตัวเองให้ข้ามวัตตะอันนี้เราบำรุงศรัทธาของเรามาเรื่อยๆต้งแรกก็เราก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างว่าโอ้มันเป็นจริงความสงบที่เกิดขึ้นจากการขาดจากอารมณ์ต่างๆความสงบที่เรานั่งเล่นอยู่เฉยๆมันเกิดความวิเวกขึ้นมาหรือเกิดความ ไม่เคยเห็นในโลกมนุษย์มาก่อนเรียกว่าความสงบที่มันขาดจากอารมณ์ต่างๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นสิ่งที่เราอัจจรัน์อันนี้เป็นความสงบที่เกิดขึ้นจากการทําสมาธิภาวนามาดั้งเดิมแต่มันมาสงบเมื่อภายหลังมันมารู้เมื่อภายหลังก็มีมันรู้ในขณะที่เรากำลังทำอยู่ก็มี มันมารู้เมื่อภายหลังก็มีความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจที่เรียกว่าอักาลิโกไม่เลือกการไม่เลือกเวลามันจะเกิดขึ้นเวลาไหนก็ได้มันเกิดมาจากการทำความเพียรมันเกิดมาจากการที่เรามีศรัทธามีศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีศรัทธาในพัตนสนคม มีสรัทธาในการปฏิบัติไม่ยอดทอ้อในการปฏิบัติไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาพเช้นไรอยู่ในความสุขความสบายเช่นไรหรือจะอยู่แบบไหนก็ตามแต่ทางด้านจิตใจเราไม่เลยละในการทําความเพียรสติกับปัญญาเรารอบรู้กันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ว่างจากปัญญามีสติ เข้าไปควบคุมอยู่ตลอดเวลาทําความเพียรโดยที่ไม่ทําความเพียรทําความเพียรแบบไหนโดยที่ไม่ทําความเพียรกิบบริยาภายนอกไม่ได้บอกบ่งบอกว่าเป็นการทําความเพียรแต่กิริยาภายในทางใจไม่ได้ลดละในการทําความเพียรไม่ว่าเดินไม่ว่ายืนไม่ว่านั่งไม่ว่านอนอยู่ในอริยบทใดก็ตามจิตใจ สติกับปัญญาจะตั้งไว้ตลอดเวลาดังนั้นการควบคุมตัวเราอยู่อย่างนั้นโอกาสสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆก็ไม่มีโอกาสที่จะเล็ดลอดเข้ามาดังนั้นพอเราว่างเมื่อไหร่จิตมันก็สงบได้เมื่อนั้นเพราะมันมีการควบคุมอยู่ตลอดเวลามีการทำความเพียรดังนั้นวิธีการทำความเพียรทางใจ ไม่เหมือนกันกันกบทำความเพียรทางร่างกายส่วนร่างกายจะต้องมีเวลามีกติกามีอะไรตัวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทำความเพียรทางใจนี่เราไม่มีไม่มีการไม่มีเวลาเรียกว่าอากาลิโกไม่เรียกการไม่เลือกเวลาทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเดินเราจะยืนเราจะนั่งเราจะนอน ให้เห็นความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาสัตว์โลกทั้งหลายอยู่ด้วยความเป็นจริงอันนี้มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครที่จะรอดพ้นความแก่ไปได้ไม่มีใครที่จะมารอดพ้นความเก็บไข้ได้พยาิไปได้ไม่มีใครที่จะต้องมา รอดพ้พนความแตกดับไปได้นั่นงั้นถึงว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเก็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆมันประจักษ์ที่ใจของเราจริงๆในเมื่อมันประจักษ์ที่ใจของเราแล้วนั่นเราจะมัวประมาทอยู่ทําไมเพราะไหนๆเราก็จะต้องแก่เราจะต้องเก็บเราจะต้องตาย ก่อนเวลาเราจะตายนี้เราจะต้องทำข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปข้ามวัตตะข้ามอบายภูมิสีไปข้ามมรณะภัยไปข้ามเวทนาไปเพราะก่อนจะแตกจกะดับนี่มันจะต้องมีเวทนาแน่นอนแต่เวทนานี้เราจะข้ามมันด้วยวิธีการไหนเราข้ามด้วยแนวทางของสมถะแนวทางของวิปัสสนา หรือแนวทางของฌานการข้ามเวทนานี่มีแนวทางของฌานเท่านั้นที่จะข้ามเวทนาได้อย่างเด็ดขาดในสมถะหรือในอัปปนาสมาธินี่ก็ข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดเหมือนกับความสุขที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรานั่งเล่นอยู่เฉยๆนี่มันเกิดความเย็นกายเย็นใจขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาพักเดียวพอสักพักหนึ่งมันก็หายไปมันมันข้ามไม่ได้ตลอดไป แต่ถ้าเราข้ามไปในแนวขาทางของฌานจะข้ามได้ตลอดเวลาร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิเลขที่บัญชี7180317 ศ7 1.